สุขสันต์วันเกิดพ่อนะคะ วันนี้ 3 พฤศจิกายน 2555 พ่อบอกก็อายุครบ 55 ปีเต็ม early มาได้กี่ปีแล้วอะ7 ปีอะ7-8 ปี ก๊อกอยู่กรุงเทพก็เลยไม่ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวก็จะมี ครบทุกคนอะยกเว้นก๊อกก็จะมี พ่อแม่วาวแล้วก็ที่สำคัญมีป้าด้วย แล้วก็เหมือนเดิมเทศกาลของเรา ก็จะไปกินกุ้งกัน กุ้งจ้อกอนั่นเองแต่วันนี้พิเศษอะไรรู้ป่ะ ว่าเป็นคนขับรถ <laughs> มันพลาดตั้งแต่ตอนถอยรถแล้วอะ ว่า คือมัน ว่าเป็นคนที่ขับรถที่ชิดมากนะ เพราะฉะนั้น ทุกคนจะเสียวมากเลยว่ามันจะชิดไปไหนเนี่ย มันจะ โดนรถพ่ออยู่แล้ว เดี๋ยวลนกระถางต้นไม้อีก โดนประตูบ้านอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนที่ทุกคนขึ้นรถตอนก่อนออกจากบ้านก็จะแบบ วัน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  แต่ก็คงไม่มีใครกล้าคอมเมนต์ละมั้ง <laughs> กุ้งเจ้าก็ทางไปท่าทวี เฮ้ย ไปทางไปท่าทวีแล้วรู้สึกว่า ทางไปอาจสามารถหรือเปล่าวะ คือ อ้อมทางโค้งประปาไปแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆอะถึงเลยตรงนี้นี่แหละเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ ก็ ตอนแรกก็เว้ย นึกว่าจะกินไม่หมด สั่งกุ้งกิโลครึ่งนะจ๊ะ พอบอกพ่อกิโลครึ่งเหรอ สองซะอ่ะ สองไปสองมาเพิ่มอีก เป็นทั้งหมดวันนี้กินกุ้งไป3 กิโล ข้าวผัดเพิ่มแล้วก็ต้มปลาเพิ่ม จะแย่งกันจ่ายกันใหญ่เลยอ่ะ จริงๆว่าอยากจะเป็นคนจ่ายให้นะ เราก็อยากจะ เป็นคนจ่ายให้จริงๆ แต่ ก็ ตอนนี้มันยังไม่มีรายได้ไง งบเราไปก่อนนะ ตัวเชื่อว่าหน้าของเราเนี่ยสักวันหนึ่งจะต้องได้เลี้ยงตอบแทนจริงๆ ทั้งพ่อแม่ป้าแล้วก็น้องแล้วก็ ทุกๆคนเลย อวยพรให้เราได้เป็นคนเลี้ยงบ้างแบบไม่อั้นนะ เพราะไม่ใช่คนงกนะ แต่ว่าไม่มีไงตอนเนี้ย <laughs> พอกินแล้วกลับมารู้สึกว่า ครอบครัวเราน่ารักจังเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คิดอย่างนี้ จะต้องมีเรื่องดราม่า เกี่ยวกับกูนี่แหละ เฮ้ย คิดแล้วก็เสียว ไม่นะว่าเป็นเด็กดี เป็นลูกรัก เป็นหลานรัก เป็นพี่ที่รักของน้องด้วย รักทุกคน จุ๊บจุ๊บ